ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขยันวันนี้มันก็สบายในวันข้างหน้านะแต่ถ้าเกิดขี้เกียจวันนี้มันก็สบายวันนี้เลย แต่สบายชั่วคราวนะโยมนะอย่าอนุญาตให้คุณขี้เกียจเข้ามาทำงานนะมิฉะนั้นคุณขยันจะตกงานทันทีและชีวิตจะตกงานทันทีนะโยมนะดังนั้นแล้วอย่าให้มันยืนอยู่ข้างหน้าเราได้จงเดินแซงหน้ามันคุณขี้เกียจนี้อย่าให้มันมาอยู่ข้างหน้าเราเมื่อง่วงไปล้างหน้าถ้ามันเมื่อยให้ไปบิดขี้เกียจนะถ้ามันไม่อยากเดินจงกรมเดินซะเลยถ้ามันไม่อยากนั่งสมาธินั่งซะเลยทำสวนมันหรือเดินแซงหน้ามันซะเลยมันจะเป็นพลังงานให้เราเกิดความเพียรความพยายามความขยันขึ้นมาทันที ความขี้เกียจจะไม่ปรากฏข้างหน้าเราให้ได้ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดจากการที่เรานั่งอธิษฐานขอพรใดๆนะในชีวิตความสำเร็จมันเกิดจากการลงมือทำนะญาติโยมนะหากชีวิตปล่อยไปตามเออระเหอรอยชายเราเห็นอนาคตเรานะดังนั้นทำทันทีโยมลงมือเลยอย่าได้รีรอในชีวิตของเรานะขยันตอนที่มีแรงนะดีกว่าไปนอนซดน้ำแกงตอนที่มันไม่มีแรงทำแล้วนะโยมนะเออดังนั้นแล้วเราให้ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำลงมือทำเลยถ้าปล่อยไว้มันยิ่งขี้เกียจมากกว่าเดิมโดยเฉพาะการทำสมาธิขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนะโยมนะทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร